ผมโตในหมู่บ้านชาวประมง ตอนเด็กๆ ตอนผมเห็นพ่อออกไปจับปลาที่ทะเลทุกวันทุกวัน ผมรู้เลยว่างานนี้มันไม่ง่ายเลย แม้พ่อแม่จะเหนื่อยแค่ไหน แต่พวกท่านก็หวังให้ลูกๆมีอนาคตที่สดใส ท่านเลยส่งผมไปเรียนต่อในเมือง ตอนผมเรียนอยู่ปีสอง ผมก็ได้บังเอิญมาทำธุรกิจขายตรงเจ้าหนึ่ง ตอนนั้นผมคิดว่าธุรกิจนี้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตและฐานะของครอบครัวของผมได้ เมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ค่อยพูด ซึ่งสิ่งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่สำหรับผมมาก มันเป็นก้าวแรกสู่วงการธุรกิจขายตรง และเป็นก้าวสำคัญของชีวิตของผมเลยครับ
หลังจากจบมหาวิทยาลัย ฉันก็เข้าทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ฉันคิดว่างานนั้นจะทำให้ฉันแสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิด ทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแบบนี้ทุกวันเหมือนเป็นหุ่นยนต์ นี่ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันต้องการเลย ชีวิตคงจะไม่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอกใช่ไหม ตลอดสองปีกว่าเราสองคนทำธุรกิจขายตรง แม้จะมีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามา แต่มันก็ไม่มั่นคง ขณะที่พวกเรากำลังต่อสู้ดิ้นรนให้อยู่รอด พวกเราก็ได้พบกับ Atomy Atomy คือบริษัทที่เรารอคอยมาตลอด สิบแปด ปี
ผมยังจำวันที่ผมได้เข้าร่วมงาน Success Academy ที่เกาหลีได้ดี ตอนที่ผมนั่งฟังบรรยายของท่านประธาน ตอนนั้นร่างกายของพวกเราเหนื่อยล้าเต็มทนแล้ว แต่ด้วยกำลังใจจากสปอนเซอร์ ทำให้พวกเราเขียน ไลฟ์ซินาริโอ้ ครั้งแรกของเราเสร็จ
ตอนนี้บ้านของเรามีห้องทั้งหมด สี่ ห้อง เวลา partner มาบ้าน ฉันรู้สึกว่าบ้านของเราเล็กไม่พอกับจำนวนคน ฉันจึงวางแผนจะซื้อบ้านราคา สามสิบ ล้านบาท ขนาด สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร ภายในปี สองพันยี่สิบ พาร์ทเนอร์หลายๆคนจะได้มารวมตัวกันที่บ้านของฉันได้ ให้พวกเรารู้สึกว่าบ้านของฉันเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขาค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมเคยขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ไอ หลังจากเริ่มทำธุรกิจ Atomy ผมก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากซื้อรถเบนซ์ อี สองห้าศูนย์ สีขาว ในที่สุดปี สองพันสิบแปด ปีนี้ผมก็ได้ซื้อเบนซ์ สองห้าศูนย์ สีขาว ราคา สามจุดแปด ล้านบาทแล้วครับ
เราสองสามีภรรยาตั้งใจทำงานหาเงินมากๆ จนไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเลย จนวันหนึ่งลูกสาวของฉันถามว่า แม่จ๋า เมื่อไหร่แม่จะมีเวลาอยู่กับหนูสักทีล่ะ ฉันฟังคำนั้นแล้วใจเหมือนจะขาดเลยค่ะ เพราะฉันไม่มีเวลาได้อยู่กับลูกสาวเลย หลังจากทำ Atomy สองปีที่ผ่านมา ฉันก็เริ่มมีเวลาให้กับลูกสาวมากขึ้นค่ะ และสุดท้าย ฉันก็ใช้เวลากับลูกได้อย่างเต็มที่จริงๆในวันเกิดลูกของฉัน ฉันก็ได้จัดงานวันเกิดในแบบที่เขาอยากได้ด้วยค่ะ เป้าหมายของฉันก็คือ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ฉันจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศปีละครั้งค่ะ
เรื่องการบริจาค ตอนนี้เรามอบเงินบริจาคเดือนละ สี่พัน บาท ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เราวางแผนไว้ว่าจะบริจาคเงินให้กับมูลนิธิเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็จะเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครกับทางบริษัทด้วยครับ เพราะพวกเราคิดว่า กำไรที่เราได้จากสังคม เราควรจะนำออกมาแบ่งปันคืนสู่สังคมด้วยครับ
เวลาที่เป้าหมายใน ไลฟ์ซินาริโอ้ เป็นจริงทีละข้อทีละข้อ ทำให้ฉันเชื่อว่าที่นี่คือที่ที่ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆ ขอแค่เขียนเป้าหมายลงไปใน ไลฟ์ซินาริโอ้ ยังไงเป้าหมายนั้นจะสำเร็จได้อย่างแน่นอน
Atomy จะเป็นธุรกิจร้อยปีที่สืบทอดไปยังสามรุ่น แม้เราจะไม่ได้โชคดีเกิดมาเป็นลูกหลานของตระกูลที่ร่ำรวย แต่เราก็จะเป็นพ่อแม่ที่จะสร้างฐานะด้วยลำแข้งของเราเองครับ